สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ Puk Pik จะพามาดูวิธีการปิดออเดอร์แบบต่างๆ ในโปรแกรม MT5 กันนะคะ ปกติเวลาเราจะทำการปิดออเดอร์ เราจะทำการกดค้างไปที่ออเดอร์ที่เราต้องการอยากจะปิด แล้วเลือกฟังก์ชัน Close Position เพื่อที่จะทำการปิดออเดอร์ แบบนี้เราจะสามารถปิดได้เพียงออเดอร์เดียวเท่านั้น เราไปดูตัวอย่างกันนะคะ กดที่ Close Position ขึ้นมาแบบนี้ เราเลือกกดที่คำว่า Close with Loss ก็คือตอนนี้หากเราทำการปิดออเดอร์ เราจะติดลบที่ ศูนย์จุดสามสอง เราก็เลือกทำการปิด เท่านี้ออเดอร์ที่เราทำการปิดเมื่อกี้ก็จะมาโผล่ตรงหน้า History นะคะ ต่อไปในส่วนของอฟังก์ชันการปิดออเดอร์แบบต่างๆ มีอะไรบ้างนะคะ ให้เราคลิกไปที่ออเดอร์ที่เราอยากจะปิด แล้วมันจะมีคำสั่งเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือทำการ Block Operation เราทำการกดเลือกตรงนี้ ก็จะมีคำสั่งขึ้นมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Close All Position ก็คือเราจะทำการปิดออเดอร์ทั้งหมด Close Profitable Profit ก็คือเราจะปิดเฉพาะออเดอร์ที่เป็นบวกเท่านั้น Close Losing Position ก็คือเราจะทำการปิดออเดอร์ที่เป็นลบเท่านั้น Close Sell Position ก็คือเราจะปิดออเดอร์ Sell Close E U R A U D Position ก็คือเราจะปิดเฉพาะในส่วนของคู่เงิน E U R U S D เท่านั้น แล้วก็คำสั่งสุดท้ายก็คือ Close E A E U R A U D Sell Position ก็คือโค้ดในส่วนของ E U R Sell Position อ่าเรามาเริ่มดูตั้งแต่ตัวแรกกันนะคะอ่าอย่างตัวอย่างตอนนี้เรามีออเดอร์อยู่ทั้งหมด ห้า ออเดอร์ เราจะทำการปิดออเดอร์แบบอ่า Close Profit นะคะเราก็เลือก แล้วก็เลือกที่ Block Operation แล้วก็เลือกเฉพาะออเดอร์ที่เป็นบวกเท่านั้นอ่ามันก็จะทำการปิดออเดอร์ที่เป็นบวกของเรามา อันนี้ก็คือปิดออเดอร์เฉพาะที่เป็นบวก อ่าต่อไปเราจะปิดออเดอร์ที่เฉพาะเป็นลบ เราก็กดที่ Book Operation เหมือนเดิม แล้วก็กด Close Losing Position อ่า เท่านี้ อ่า ออเดอร์ที่เรากด อ่า เฉพาะที่เป็นลบ position ก็จะมาขึ้นในประวัติ history ต่อไปจะพามาดูคำสั่ง close sell position นะคะ อ่า จะสังเกตว่าตอนนี้เนี่ยเรามี อ่า sell อยู่ สาม ไม้ ถ้าเราต้องการจะปิดทำยังไงนะคะ ก็ไปที่ block operation แล้วก็เลือก close sell position อ่า ไม้ sell ของเราทั้งหมดก็จะหายไป ต่อไปคำสั่ง ของตัว E U R A U D ซึ่งตอนนี้เรามีทั้งหมด สาม คำสั่งแล้วเราต้องการปิดหากเราไม่ต้องการ อ่า อย่างกรณีเรามีออเดอร์อยู่หลายๆคู่ อ่า เราก็สามารถเลือกที่จะปิดได้ก็กดไปที่ Block Operation แล้วก็เลือก Close E A Position หรือจะเลือกเป็น Close by อ่า Position ตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะ หรือเราจะเลือกเป็น อ่า Close E A Position หรือ Close E A by Position อันนี้ก็จะเหมือนกันก็คือเราจะทำการปิดออเดอร์ทั้งหมด อ่า ก็ประมาณนี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ